มานี่มา อ้วนมาเร็วๆๆๆพาแฟนมากินกัน ไม่ขู่กันเลยกินด้วยกัน อันนี้อ่ะเอากินนี่ มดกัน <laughs> ทางนี้มา เอานี่นี่ รีบกินเดี๋ยวมดมา ขามา ไปไหนแล้ว ไปเรียกเพื่อนมากินข้าว ขามาเร็วๆ เอาไปเรียกเพื่อนมากินข้าวมาเร็วๆ แอบอยู่ <laughs> มดกัด มดกัดขา <laughs> เนี่ยตาเปรี้ยวไม่ชอบมดไอ้นี่มันกัดเจ็บด้วยอ่ะมานี่มา มากินข้าวมาเร็ว ขาวกินไหมขาวมา <laughs> มดกัด <laughs> มดกัดใช่ไหม <laughs> กินที่ถุงนี่ลูก อันนี้อ่ะ มดเยอะเบอมานี่ ขาวมากินข้าวก่อน มาเร็วๆ มากินอันนี้เดี๋ยวแบ่งไว้ให้เพื่อนด้วยลูก เพื่อนยังไม่ได้กินเลยตั้งหลายตัวมานี่มา นี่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  นี่นี่นี่อ่ะ เพื่อนตัวน้อยๆตั้งหลายตัว ไปเรียกแฟนมากินกันนะ <laughs> โดนหัวด้วย ขาวกินไหมขาวกินอีกป้ามา กินในหม้อนี่มาเร็ว มา ขาว ห่วงเล่นอยู่นั่นแหละมาเร็วๆ อ้วนไม่ว่ามาเร็วๆ กินในหม้อนี่อ่ะ เร็วๆมาเร็วๆ กลัวเขาอันนี้ ขาวไม่ว่า คนก็ไม่ว่าอ่ะ เมื่อกี้กินเยอะแล้วไงก็อิ่มแล้ว อ้วนไปเรียกแฟนมากินข้าวเร็ว ไม่ขู่กัน ไม่ขู่กัน ไม่เอาลูก เมื่อกี้ขาวกินเยอะแล้วแหละ อ่ะกินลูกกินกิน ร้อนไหม อิ่มยัง ขี้ตกใจจังอันนี้ อิ่มแล้วใช่ไหม โอเคจบ ไว้ให้เพื่อนกินมั่ง อ๋อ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  อ๋อ อ๋อ รู้แล้ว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 มามา อุ้ย อ้วนเดี๋ยวก่อนนะอ้วนอ่ะต้องแยกเพราะว่าอ้วนอ่ะลบเพื่อน เดี๋ยว กินด้วยกันนะลูก เดี๋ยวก่อนอ้วนนะ อ้วนหลบไปก่อน เอาหัวออก ไม่เอาลูกไม่ลบกันอันนี้มาอ้วนนี่มานี่ นะ ไม่เอาไม่ลบกันลูกกินด้วยกัน <laughs> หัวโดนเม็ดข้าว อันนี้ กินด้วยกันลูกกินด้วยกัน ไม่เอาไม่ไปใกล้เขา เอาอีกแล้ว ตัวเล็กนี่ไม่ค่อยจะกินหรือว่าอิ่มแค่นั้น ไหนอ่ะ อ้าวขาวมาแล้วเหรอขาวว่าย <laughs> ขาวว่ายน้ำมาใช่ไหมมาเร็วๆตัวเล็กมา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  อ่ะกินให้อิ่มลูก ตัวเล็กมากินข้าวเร็ว อิ่มยัง นี่ ไม่เอาอ้วนกินเยอะ พุงแตกนะน่ะ อิ่มแล้วใช่ไหมโอเค ไป อิ่มแล้วอิ่มแล้วไปไปไป อิ่มแล้วใช่ไหมตัวเล็กๆ